สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้มานั่งหน้าบ้านกินข้าวกับน้องแพรวด้วยจ้า อย่ามาป้อนข้าวหลานพี่น้อง สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เอาดิ เอา ถูกหวยกันบ่พี่น้อง เมื่อวานนี่หมานบ่ ยายหมานอยู่เด้อนิดนึง พอได้ค่าขนมให้หลานน้อย อุ้ย ยกขาขึ้นมา มื้อนี้ก็เป็นวันครึ้มๆ พี่น้อง บรรยากาศครึ้มๆ ฝนสิตกมื้อใดดู พาหลานมากินข้าวหน้าบ้าน วันนี้เนี่ยมากินข้าวข้างนอก เอา อู้ ป้อนข้าวหลานน้อยพี่น้อง ถามข่าว ถามข่าว ถืกเลขถืกเบอร์บ่ หมานบ่ พี่น้องมา เอาเลย กินข้าวเช้ากับน้องแพรวเด้อจ้า กินข้าวต้มกับน้องแพรวนะจ๊ะ ข้าวต้มหมูจ้า นั่งดีๆ วันนี้อากาศไม่ร้อนจ้า อ้าว โอ้ย เก่ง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  โอ้ อร่อย อร่อย เอา ไปถีบโต๊ะแม่หน่อย ว่าสิหมานสามตัวพี่น้องเอ้ย มันผัดบ่เข้าให้ซะสามตัว หมานสองตัวหนึ่ง พอได้ค่าขนมหลานน้อยนะ อ้าว โอ้ย เก่งเก่ง อ้าว เก่งเก่งค่ะ เก่ง อ๋อ อ้ำ นั่งดีลูก อ้ำ เว้ย เก่งแท้วะ อ้ำ โอ้ ข้าวต้มอีต้นนี่แซ่บแท้วะ นั่งดีๆ กินข้าว ป้อนข้าวแต่เช้าพี่น้อง สายมายายก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มื้อนี้สิทำความสะอาดบ้าน โห หก เสียงนกเสียงหนูฮ้องเจ๊เล็กเจ๊เล็ก นกฮ้อง เสียงนกฮ้องแก๊ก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 ยามเช้า เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้าน หกว่ามันหยัง อากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆ พี่น้อง ต้นไม้ใกล้คริสต์มาส คริสต์มาสแล้ว บรรยากาศครึ้มๆ อ่ะ เอาเร็วๆ นั่งดีๆ อ้าว เปล่าให้นางกินให้มันอิ่ม เก่งเลยเนี่ยนี่ โอ้ นายยาลงไป ยุกยิกยุกยิกพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันนั้นล่ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศครึ้มๆ สงสัยฝนสิตก ครึ้ม ทางนี้ฝนตก เอามาเร็ว ลงมากินข้าวก่อนนี่ มานั่ง อย่าลากมา ดื้อพี่น้อง ดื้อ ดื้อนิดหน่อย มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ กินข้าวก่อน น้องแพรว กินข้าวก่อนลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็บ่ได้มีคลิปใหม่ๆ ดอก บ่ได้ไปไส ไปส่งนักเรียนเพิ่งกลับมา ก็แวะซื้อข้าวต้มมาให้หลาน ป้อนข้าวต้มนางก่อนพี่น้อง ป้อนข้าวนางแล้วก็สิทำความสะอาดบ้าน โหโห มานั่งนี่ลูก มา มาพี่ มากินข้าวก่อนเร็วๆ บรรยากาศก็เป็นครึ้มๆ แต่นอนเว็นดีคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย มา เอานี่ มาเอาข้าวเร็วๆ มาอ้ำก่อนนี่ นี่มา ยุงเด้อนี่ ข้างนอกน่ะมันยุงหลายพี่น้อง บ่อยากค่อยออกมาดอก มันยุงเยอะ นี่ไงคุณ ขนาดเปิดพัดลมเวินๆ อยู่เด้นี่ ยุง โอ้ ตอมยุงวันยุงวัน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ยุงอะ อย่าเปิดเข้าเปิดออก Morning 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 ก่อนเร็ว มาเร็วๆ เอาข้าวนี่อ่ะ อ้ำ อ้ำ Morning ก่อนเร็วๆ Morning Morning จักหน่อยกับปากกระเต็บมาหั่น นี่คุณยายบอกว่ามานั่งนี่เร็วๆ นี่ นั่งโซฟาอันนี้เร็วๆ นั่ง เดี๋ยว มานั่งนี่ ดอกไม้ก็อันนั้นเบิดแล้ว เหี่ยวเบิดแล้ว มาเร็วๆ มากินข้าวก่อนเร็ว หกเฮือนกะทำความสะอาดพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิป มื้อสองมื้อแล้ว จักสิลงหยังเนาะพี่น้อง มีแต่กินกับอันนี้ บ่ได้ออกข้างนอกเลย มามามา ไปส่งหลานก็มา ไปไป แป๊บๆ มากินข้าวก่อนเร็วๆ เดี๋ยว เนี่ยอยู่กับหลานน้อยนี่แหละอะ โอ้ ช่างเขามาเฮ็ดกระเบื้อง ปูกระเบื้องตั้งแต่ต้นเดือนยังบ่แล้วอยู่ มื้อนี้ก็บ่ทันแล้วอีก เขาตัดกระเบื้องฝุ่น เป็นกระดอนมาก มื้อนี้ต้องทำความสะอาดเร็วๆ มา ดู เบิ่ง มีเก้าอี้ให้นั่งบ่นั่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งนะ มีแนวให้นั่ง นั่งก็บ่นั่งเด้อ นั่งไปนั่งอัน ความดื้อ ไปนั่งแง้วๆ อยู่ นั่งแง้วๆ อยู่ นั่งแง้วๆ นั่งแง้วๆ อยู่ กำลังหัดเว้าพี่น้องเอ้ย ถามเลขถามเบอร์ก็บ่บอกดอก บ่จัก กำลังหัดเว้าเด้อจ้า ป้าลุง มืดกล้องทางนี้
นี่
อุ้ย บรรยากาศหน้าบ้าน มื้อนี้มันครึ้มพี่น้อง ครึ้มๆ อากาศมันเป็นมืดๆ คือฝนสิตกนี่ ฮ่ายๆ สกปรก น้องแพรวเอาเสื่อไปถูอันนั้นเบิดเลย มาแม่ มา มา นี่เอา นี่เอา เอามาก่อน หมุนรอบเฮือนอยู่ คือสิหมานกันอยู่เนาะ มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ในช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง บ่มีสาระดอก บ่มีสาระและมันสัพเพเหระอันใหญ่นำบ้านนำเมืองเขาดอก <laughs> มีแต่กินกับวุ่นวายกับลูกกับหลานนี่แหละ ครอบครัวตัวป่วนพี่น้องจ๋า โอ้โห จะแม่นเพิ่นกู้ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
แม่
ยกขา โอ้ โพดโพ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อค่ะ ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อ ช่องมาดามหลีดเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ บ่ถอยเด้อค่ะ สู้ๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้า ไปแล้วจ้า